เรื่องจริงผ่านจอ
ต่อจากนี้ไปนะครับในช่วงเบรก 3 ของรายการทีมงานจะคัดเรื่องจริงไม่น่าจริงที่เคยออกอากาศมาแล้ว ซึ่งบางเรื่องหลายคนอาจจะลืมกันไปแล้วนะครับ กลับมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความแปลก แนวคิดที่ไม่เหมือนใคร หรือว่าเป็นภาพและเรื่องราวที่หาชมได้ยาก หรือว่าคนกับสัตว์ที่อยู่ด้วยกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ อย่างเช่น เรื่องจริงไม่น่าจริงเรื่องนี้
คุณประภัยสิริแพทย์สูญเสียลูกชายที่เป็นเสาหลักของบ้านไปด้วยอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางกลับมาหาพ่อในคืนวันที่ 4 ธันวาคม ก่อนวันพ่อเพียงวันเดียวเท่านั้น
แล้วกลับไปทำบุญที่วัดเสร็จงานศพเสร็จแล้วก็ เผาเสร็จแล้วผมมาลูกมาแล้วชวนกลับมาอยู่บ้านด้วย นะ
แล้วพอ
พอคนเครื่องกลับบ้านมาก็เมียข้ามฟากมาก็อ้อมมาแล้วไปกลายขึ้นหน้าต่าง ขึ้นไม่ได้ล่วงแล้วขึ้นที่นอนเคยกันที่เขานอนเนี่ยไปนอนเฉย แล้วมีคนเฒ่าคนแก่มาจับเล่นกัน
อ๋อไม่ทำร้ายใครเลยใช่ไหมครับ
ไม่ทำร้ายใคร
ลุงประภัยเชื่อว่าวิญญาณของลูกชายที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้กลับมาอาศัยอยู่ในตัวเงินตัวทองตัวนี้ เพราะมันมาอยู่ในบ้านในวันที่ครอบครัวของลุงประภัยเผาศพลูกชาย นอกจากนั้นมันยังไม่แสดงอาการดุร้ายออกมาให้เห็นและยอมให้ลุงประภัยอุ้มอีกด้วย
พ่อ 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 ยก แล้วเปียวคนจับเปียวผมไม่กล้าจับไม่กล้าจับคนเนี้ย
เขาไปทำบุญ7 วันแล้ว
ไม่อ่า
เขาก็มาขนของกลับบ้านมาแล้วทีนี้มันข้ามถนนมาเนี่ย
ครับ
ลงนี่ไป ลงไปแล้วก็มาขึ้นบ้านที่เขาเคยอยู่น่ะป้าไปดูเนี่ยป้าไปดูอย่างเงี้ยเขาก็ไม่หนีเขาเกาะเสาหัวโหม่เงี้ย
เคยเจอตะกรวดที่เชื่องๆนี้มาก่อนมั้งไหมครับ
ไม่เคยเพิ่งเห็นมาวันนี้แรกเพิ่งเห็นเนี่ยเห็นเข้ามาเนี่ย
แล้วทำไมถึงคิดว่าเป็นลูกชายของคุณลุงอะครับ
เพราะไม่เคยเห็นมาเลย มาผิดปกติ
สาเหตุสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ลุงประภัยเชื่อว่าเจ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้เป็นลูกชายของเขา เพราะมีร่างทรงมาทักว่า นี่คือลูกชายที่กลับมาหาครอบครัว
กลับบ้านเขาก็เข้าฟากข้ามมาบ้านเลย
ข้ามมาบ้านเลย มานอนตอนนั้นเราคิดยังไงมาตกเราตกใจไหมเขาอยู่ในบ้านเนี่ย
ก็ไม่ตกใจกันคนก็บอกว่าดีเลยปล่อย
เหรอ
ไปหาหมอเข้าทรงมา หมอเข้าทรงก็บอกว่าวิญญาณเขาสิง บอกแค่นั้นเขาบอกถึงเวลากำหนดเขากลับเขาเอง
ก็แปลกใจทีนี้เขาก็ไปหาหมอดูกันใหญ่เลย เรียกวิญญาณกันอะเขาบอกเขามาแขวง 7 วันเดี๋ยวไป
บ้านที่เขาเคยอยู่
ลุงประภัยยังบอกอีกว่าตอนที่เจ้าตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านนั้นมันก็เข้ามาอยู่ในห้องลูกชายเป็นที่แรก
เนี่ยบ้านเคยอยู่เก่า นะตะกายหน้าต่างแล้วขึ้นซอกหลังจากบ้านซอกขึ้น ตะกายมันนอน ได้นอนข้างตู้
ข้างตู้ใช่ไหมครับ
แล้วย้ายมาบนข้างซอกของผู้ ข้างบนเนี่ยมีแง่บน
นิสัยการกินของตัวเงินตัวทองตัวนี้ยิ่งทำให้ลุงประภัยแปลกใจและมั่นใจว่าต้องเป็นลูกชายของเขาอย่างแน่นอน
เพิ่งมาได้ 7วันแล้วเนี่ยนะ
เขากินอะไรบ้าง
เห็นกินแต่ปลาไอ้ปลาเพิ่งทอดนะ
กินปลาดิบกินของดิบหรือว่าของ
มันทอดนะมันทอดไอ้ปลาได้ปลามาทอดบางทีเขากิน
แล้วเคยให้ของดิบเนื้อสัตว์ดิบกินบ้างไหมครับ
ก็วางไว้ก็ไม่กินไง
อย่างไรก็ตามตัวเงินตัวทองคงไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนได้ แล้วในวันหนึ่ง มันก็ออกจากบ้านไปขณะที่ลุงประภัยนอนหลับ ซึ่งเขาก็เชื่อว่าหมดเวลาสำหรับวิญญาณของลูกชายของเขาแล้ว
5 วันนะ5 วันเต็มเลย ไป
เขาไปยังไงครับตอนนั้น
ก็เขาเดินวนรอบบ้านก็จะไปเดินรอบบ้านบนที่นอนขึ้นอยู่บนที่นอนพัก ผมก็อุ้มไว้ข้างล่างเก่า พอข้าวเก่าเขาก็ ผมไม่นอนหลับ แล้วพวกบ้านนั่งหน้าบ้านเขาก็เดินตายออก พอไปเนี่ยพวกบ้านจับ ไม่ยอมมาจับวิ่ง <laughs> วันไอ้ตอนกลับเลยตอนกลับเดินวน
ตอนเขาจะออกไปเขาไปวนใต้เนอะ
ใต้ตู้แล้วมันนอนเตียงพักไงผมจับลงมา
สิ่งที่ทำให้ลุงประภัยเชื่อว่าสัตว์เลื้อยคลานสี่ขาตัวนี้เป็นลูกของเขาน่าจะมาจากสภาพจิตใจที่อ่อนแอจากการเสียลูกชาย ซึ่งเป็นเสาหลักคอยหารายได้จุนเจือครอบครัวไปอย่างกระทันหันทำให้ลุงประภัยต้องหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
ไม่กล้า
เรื่องจริงผ่านจอ